พี่คะ พี่เคยได้ยินเรื่อง ดาบไม้ที่ตัดคอม้าได้ไหมคะ
ฮะ ดาบไม้เนี่ยนะครับ พูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงสิคะพี่ วันนี้ Zero to Know จะพาคุณไปรู้จักกับ Macuahuitl ค่ะ อาวุธในตำนานของนักรบแอซเท็กที่ว่ากันว่าคมจนตัดคอม้าได้จริง
โอ้โห แค่เกริ่นมาก็ว้าวแล้วครับ แต่มันคืออะไรครับเนี่ย
มันคือไม้พายเนื้อแข็งที่ขอบไม่ได้เรียบธรรมดา แต่ฝังใบมีดแหลมๆไว้รอบขอบค่ะ
ฟังดูโหดนะครับ แล้วใบมีดนี่ทำจากอะไรครับ
ทำจากหินภูเขาไฟค่ะพี่ หรือที่เรียกว่า obsidian ที่คมกว่าใบมีดโกลน และคมกว่าใบมีดผ่าตัดในปัจจุบันอีกนะคะ
เดี๋ยวนะครับ คมกว่าใบมีดผ่าตัด บ้าไปแล้ว
จริงค่ะ เวลาเขากระเทาะหิน obsidian ออกมา มันจะเป็นคมระดับโมเลกุลเลยค่ะ เอาไว้เฉือนเนื้อให้ขาดแบบเนียนๆเลือดสาดเลยค่ะพี่
โห ฟังแล้วขนลุกเลยครับ แล้วเขาทำยังไงถึงได้เป็นอาวุธคะ
ชาวแอซเท็กจะเอาไม้เนื้อแข็งอย่างไม้โอ๊กมาบากเป็นร่องตามขอบ